กกันมาไล่แยกกันมาดูด้วยสายตามาดีลังน้ำแดงก็ได้พายพายแรงจะหนีได้หรือไม่
ได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างงานต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างแรงแสงกระดูกขนาดนี้ดูบอกว่าแปดเหลี่ยมสามแปดเหลี่ยมมาจากไหนว่าว่าเหลือกี่เหลี่ยมแล้วเหลือกี่เหลี่ยมกี่เหลี่ยมบอกว่าแปดเหลี่ยมยังดีอยู่แปดเหลี่ยมยังครบแปดเหลี่ยมมาเจอกับใครมาเจอกับสิริมาเจอกับสิรินาวะสิริมงคลนาวะสิริมงคลนาวะเริ่มจะพายแรงจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาสองแปดเหลี่ยมได้ที่ไหนแล้วโว้ย
หนีแล้วละเว้ยสองแปดเหลี่ยมหนีขึ้นมาเอาละเว้ยเอาละเว้ยแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนี่มาจากไหนเปิดหน้ากากขึ้นมาอยู่ไล่บทไล่พี่ไล่กี้กันขึ้นมาแปดเหลี่ยมกระชากลากตัวหนีละเว้
โอ้ยหนีไม่ได้นะครับทางด้านสองแปดเหลี่ยมเล่นได้สินแล้วว่าเคาะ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 ไล่เหลียทางด้านสองแปดเหลี่ยมโอ้โหแม่ฮะดูจังหวะการสับดูจังหวะการไปไล่เบียดไล่บี้ไม่ยอมเหมือนกันนะครับศิริมงคลนาวาไม่ยอมให้สองเป็นเหลี่ยมหนีง่ายเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มขยี้เข้าไปนิดหนึ่งแล้
ย
สี่เดือนที่ผ่านมาสอนน้ำนิ่งมาพายน้ำไหลดูด้วยสายตาสอเป็นเหลี่ยมกดไปพายไผ่แหลงแสงหนีสิริมงคลไม่ทันแล้วไหมสิริมงคลจะทันไหมสิริมงคลจะทันไหมมาแล้วสอเปลี่ยนเหลี่ยมก็
ว